อ่าเดี๋ยววันนี้อ่าเรามาดูนิสสันตัวพันเทอร์โบนะ นี่อันนี้ เดี๋ยวช่างกำลังถอดรางหัวฉีดอยู่ เดี๋ยวรอช่างถอดหัวฉีดก่อนอันนี้รุ่นนี้ก็รับล้างหัวฉีดอยู่ที่หนึ่งพันบาทนะครับ ตัวนิสสันตัวเครื่องหนึ่งพันเทอร์โบนะ โอเคอันนี้หัวฉีด อ่านิสสันหนึ่งพันเทอร์โบนะ นี่อันนี้สภาพ อ่ะโอเค
ตอบไม่ถูกนะ
เดี๋ยวเราไป test ดูกันนะครับ ตัวนี้ ดูมันดิ้นไหม
ไม่ได้หรอก
ทำการเช็คคอยจุดระเบิดให้ลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้ อ่า มีรั่วไหมโอเค ไม่รั่ว โอเค อ่านี้เราทำการอ่า test หัวเทียนด้วยนะครับ นี่ไฟวิ่งดีปกตินะ อืม
นิ่ง
เพราะตอนแรกมันมีน้ำมันเหมือนน้ำมันไป
ก็ใครสนใจติดต่อได้ครับ ร้าน BirdCanDo Shop นะครับศูนย์เก้าสอง สองสี่เก้าสี่สามนะครับ ถ้าอีกแล้วจะเบิกครับยินดีให้บริการครับ